ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า นะครับ นิคมอมตะซิตี้นะครับ ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะสูงนะครับ รวมรากฐานนะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างของรากฐานที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสริมเหล็กข้ออ้อย ดี บี ยี่สิบห้า มิลนะครับ ทุกระยะหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขุดไปนะครับ ก็ต้องรีบไล่เทรากฐานนะครับ เพราะดินจะได้ไม่พังนะครับ มาถล่มมานะครับ ทับที่ขุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งฟังที่สามเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ กำแพงก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณห้าเมตรนะครับ บ่อกุ้งก็จะลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ รากฐานก็จะต่ำฝาบ่อกุ้งลงไปอีกที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ กำแพงก็จะขึ้นมาอีกห้าเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็รากฐานค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เกือบเกือบสามเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสาม เจ็ดศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้านะครับ สวัสดีครับ